ครับสำหรับข้อพิจารณาในการที่จะติดตั้งวงกบ บานอลูมิเนียมนะครับเข้ากับ กรอบวงกบไม้เดิมนะครับ ให้เราวัดดู ขนาดบางใบ ของ ไม้นะครับโดยปกติมาตรฐานของการบังใบจะมีขนาด 1 นิ้วครึ่งนะครับหรือประมาณ 3.8 เซนติเมตรนะครับ จะสามารถที่จะใส่วงกบบานกระทุ้งเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นบางใบที่มีขนาดเล็กกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้มีขนาด1 นิ้วนะครับเราจะไม่สามารถวาง วงกบบานกระทุ้งเข้าไปได้นะครับเนื่องจากทำให้ วางวงกบบานกระทุ้งจะเอียงนะครับเราทำได้2วิธีก็คือ1นะครับเราจะเสริม ด้วยสกรูนะครับที่ร่องบางใบเพื่อที่จะให้ระดับของ เส้นอลูมิเนียมเส้นวงกบอลูมิเนียมอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็ ยิงด้วยซิลิโคนนะครับยิงด้วยซิลิโคนซึ่งวิธีนี้อาจจะทำให้เกิดความไม่แข็งแรงและก็ทำงานยุ่งยากนะครับ ผมเลยแนะนำให้ ถ้าขนาดของวง ร่องบางใบเล็กกว่านะครับเล็กกว่านิ้วครึ่ง ให้ตัด ปีกของวงกบอลูมิเนียมออกไปนะครับซึ่งจะสาธิตการตัดในขั้นตอนต่อไปครับผม
โอเค
โอเค